ส่วนพุธพฤหัสบดี2 ทุ่มเศษๆทางช่อง3แน่นอนว่าแฟนๆรอคอยสองหัวใจนี้เพื่อเธอ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้จะไปขุดมันตัดอ้อยกันที่ไหนเนี่ย
ยกขบวนกันมาขนาดนี้เลย
โอ้โหเต็มมากเลย
ท่านขุน
ขอรับ อายุ
inner ล้วนๆ
ค่ะ
แนะนำตัวเองสิ
ในรับบทเป็นเกวลินค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือคุณแก้วใน part อดีตค่ะ
ต้องเรียกว่าแก้วค่ะ
คุณแก้วค่ะ
นี่เห็นไหม
มีสอง part มีสอง part
ท่านขุนกับคุณแก้ว
ครับ
ค่ะ
ส่วนเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนตอนนี้เลย เอาเสื้อผ้ามา
เปลี่ยนเป็น
จับเป็นยุคปัจจุบันเลย
โอ้โห
เป็นยังไงเนาะ คุณท่าน
ใส่นานมากครับอายุครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลยขอรับ
เอานึกว่าจะทุ่มเทเพื่อแฟนๆ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหพี่กว่าจะเก็บจุงกระเบนนี่พักหนึ่งนะอยู่ในห้องอ่ะ
เหรอ
ครับผม
ห้องน้ำยังเข้าไม่ได้ครับอายุตอนนี้ครับเพราะว่าโดนเย็บปิดตาเลยครับ
เหรอฮะ นี่เขาเย็บนะฮะเอาเย็บเลยนะ
ครับ
เย็บฮะเย็บฮะ
ตะไคร้มา
อย่าเลยครับอายุครับ
ใจเย็นใจเย็น
เอาเกลเป็นยังไงคะ
ค่ะก็
เล่นได้น่ารักเหลือเกินคู่นี้
อืม
ฟินกันทั่วทั้งประเทศเลย
ครับ
เกินคาดไหมโอ้
เกินคาดครับแล้วก็มีคนชื่นชอบมากครับโดยทั้งไม่ใช่แค่โอ้กับ
พวกเรา
คุณแก้วครับทั้งทีมเลยครับ
ทั้งหมด
ดูมันท่านผู้ชมสังเกตดูความหลากหลายเอากล้องจับกว้าง
เขามีทั้ง
คู่นี้ก็นี่นะฮะแล้วนี่เติมมาคนหนึ่ง
อันนี้ย้อนยุคเป็นพีเรียดหน่อย
นี่ย้อนยุคมาเลยนะฮะ
สามคนจะไปอยู่กับเขา
เนี่ยนะมายืนอยู่แล้ว
คนละยุคกันนะ
ยุคนั้นมีกู้ภัยเหรอหรือกู้ภัยยุคนี้มีคนแต่งตัวนี้เป็นกู้ภัย
ปัจจุบันครับ
ไม่ใช่พี่ยุทธอันนี้เนี่ยกู้ภัยในยุคปัจจุบันไง
เข้าใจพี่รู้พี่พูดถึงความหลากหลายของรายการวันนี้
ใช่ไงใช่ไง
ท่านผู้ชมจะเห็นนะดูสิฮะดูหลากหลายไหมฮะ นี่ฮะเข้ามายืนใกล้ๆได้ นะฮะ ฟอย
อันนี้ในเรื่องนี้เป็นเกย์นะครับ ไม่ใช่ว่าอะไร โชว์ซิกแพคไม่มีอะไร
อ๋อที่
นี่เริ่มละเริ่มปวดแล้ว
ครับเป็นเกย์ล้อเล่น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 
ชุดนี้เริ่มปวดแล้ว
ล้อเล่นครับอาล้อเล่นล้อเล่น
ชุดนี้เริ่มปวดแล้วนะฮะ
คือผมเป็นทีมกู้ภัยซึ่งมันอยู่ทีมเดียวกับเกล
คุณต้องแนะนำก่อนเอาก่อนที่จะเป็นคุณ
อ๋อ
ครับ
อันนี้เป็นกู้ภัยด้วยเป็นพี่ชายด้วย
ครับผมก็ก่อนครับก่อน
พี่ชายนางเอก นะก่อนเป็นยังไงบ้างปั้นจัน
ครับผม ครับ
เล่นเรื่องนี้
ก็ดีครับ จากเล่นร้ายๆมาเยอะครับเรื่องนี้
เล่นเป็นคนดีเรื่องนี้
วันนี้ได้เป็นคนดี
เป็นคนดีครับก็บอกโอ้ยอบอุ่นจังเลยอะไรเงี้ยครับ
เล่นเป็นคนดี เป็นพี่ชายซึ่งแหมฐานะครอบครัวมีปัญหาเป็นหนี้เป็นสินใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
ต้องให้พระเอกเข้ามาช่วยนี่คู่นี้เป็นพี่น้องกันนี่
ครับ
ค่ะ
แสดงให้เห็นว่าดู
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะ ต่อไปเลย
ไม่ใช่พี่ไอการบางทีที่
พูดก่อนเลย
ใช่หรือเปล่าพี่อย่ามาแอปอย่ามาแอป
โก้ต่อเลย
หนูไม่ได้ดูครับหนูบอกเลย
นี่ไง
เอาหนูคนจริงทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ก็หนูไม่ได้ดูอ่ะหนูก็อ่านข้อมูลมาแค่นี้ทำไมอ่ะ
ใจเย็น
จัดรายการมันต้องทำกันบ้าง
เอ้าถ้าหนูทำกันบ้านหนูไม่ต้องทำอย่างอื่นเหรอพี่
เอากลับมา
ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
คอยแนะนำกู้ภัยของเราโบด้วยเอาแนะนำเลยทีละคน
อันนี้กู้ภัยในเรื่องนี้คือเป็น
พี่กรณ์ครับพี่กรณ์
ค่ะยุ้ยค่ะ
แม็กครับ
ครับผมจุ๊บจิ๊บ
จุ๊บจิ๊บครับ ในเรื่องชื่อต๋องครับ ก็อยู่ในทีมกู้เงินเนี่ยแหละฮะ
กู้ภัยกู้เอาด้วยกู้เงินได้ด้วยเหรอ
นิดๆหน่อยๆเอา
ตอนเช้าเช้าตันเนาะ
ครับผมตื้อหน่อย
ในเรื่องรับบทเป็นปู่นะครับ ปู่เนี่ยจะเป็นคนที่มี sixth sense แบบเห็นวิญญาณเห็นผีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเรื่องตัวจริงเป็นคนกลัวผีไม่ใช่เหรอ
ตัวจริงกลัวผีมาก ตัวจริงกลัวผีมากแต่ไม่เคยเจอครับ แต่ว่าจริงกลัวผีมาก แล้วก็แอบชอบนางเอกครับผมแอบชอบนางเอก
กล้าชอบนางเอกเหรอ
ใช่ครับพี่
จีบทั้งเรื่องครับ
ถูกต้อง
แล้วมันสำเร็จบ้างไหม
ไม่สำเร็จไม่สำเร็จ แต่ว่าก็คือไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง คือในเรื่องมีแต่คนบอกว่ารำคาญในตัวปู่เพราะว่าชอบไปแบบไปขัดเขาระหว่างเขากำลังโรแมนติก
เขาเรียกก้างขวางคอ
ถูกต้องครับพี่
ถูกใช่ไหมฮะ
ใช่
ส่วนนี้คือหน่วยกู้เงิน
กู้ภัยใช่
ถูก
ไปตบกู้ภัยหน่อยนี่ให้เล่นเอาขออีกทีขออีกที
เดี๋ยวช้อนให้เดี๋ยวช้อนให้
ไม่ได้ขออีกทีขออีกทีกล้องไม่ทันไอ้กล้องไม่ทัน อ่ะส่วนนี้เป็นหน่วยอะไร
หน่วยกู้เงิน
นี่ก็เร็วไปไปเล่นที่จอดรถนะโอ้
ประธานโทษครับ เดี๋ยวคราวหน้ามาตี 3นะมาทำอะไรฮะมารับผู้ส่งครับ
ยังไม่ตื่นเลยครับ
ทางนี้เป็นยังไงบ้างเล่นเรื่องนี้ ตัวบทโดดความโดดเด่นของเราคืออะไร
เป็นน้องเล็กสุดในกลุ่มครับผม
พูดอะไรพูดเยอะพูดเยอะ
ก็เป็นน้องเล็ก
พูดไปเลยพูดไปเลย
น้องเล็กสุดในกลุ่ม
พูดอยู่
ก็เป็นน้องเล็กสุดในกลุ่มครับ ก็คอย support พี่ๆครับผมเวลาขอบคุณครับ เฮ้ย
ไม่
คอย support พี่ๆลืมตาสิเวลาพูด
ตื่นใช่ไหมตื่นใช่ไหม
ตื่นยัง
ตื่นแล้วครับตื่นแล้วครับ
ตื่นแล้วนะ
ครับ
โอเคพูดได้แค่นี้แหละ ยุ้ย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ยุ้ยก็เป็นคนที่แบบว่าชอบผู้ชายทั้งเรื่องค่ะ เห็นใครหล่อก็จะชอบตอนแรกเริ่มมาจากชอบพี่กรณ์กรีดการ์ดผู้ชายเสร็จแล้วพอเห็นคุณทันหล่อก็จะไปกรีดการ์ดเขาแต่สุดท้ายเรายอมเพื่อนค่ะ แล้วก็เชียร์ให้เพื่อนแล้วก็เป็นเหมือนแบบว่าตัวชงแบบว่าคอยให้สองคนนี้เขาได้ใกล้ชิดกันให้ได้ฟินกันทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะ
อะไรนะทำไมไม่ถามบ้าง
นี่ไงก็มันจะ
กำลังจะมาเลยยังไม่ถึงยังไม่ถึง
คู่นี้
ไอ้บอย
ใจเย็นๆครับ
พี่ครับเมื่อไหร่จะถึงหนูสะกิดขา
คนนี้
ค่ะคนนี้ค่ะ ก็เล่นเป็นคนนี้ก็เป็นน้องสาวธนาธรค่ะ แล้วก็จะเป็นคู่กัดกับพี่กรณ์เพราะว่าเขาเป็นแบบลูกจ้างในร้านกาแฟเรา ใช่ค่ะ
นะฮะน่ารักนะน่ารัก คนนี้สุดท้าย
ครับผมรับบทเป็นหมอกฤษครับ เป็นเพื่อนของธนาธรในเรื่องครับ
หมอสู
ครับ
ไม่ใช่
ก็ธนาธรเนี่ยจะมาปรึกษาบ่อย มีปัญหาเรื่องโรคนู้นโรคนี้เราก็เป็นคนให้คำปรึกษาเขาครับ
อ๋อปรึกษาหมอ ใช่ไหม
หมอสูด้วย
ใช่ครับเพราะว่าในเรื่องมันเกิดอะไรขึ้นเยอะมากครับ แล้วก็รู้สึก ตามไม่ทันครับต้องปรึกษาหมอครับ
คราวนี้กลับมาถึงปั้นจัน
ครับผม
ตกลงเราชอบคนนี้หรือชอบใคร
ที่จริงกรเนี่ยหลายใจครับยังเลือกมาก
แชมเปญก็ร้อนแรงนะคนนั้น
โอ้โหคนนั้นนี่ยิ่งร้อนแรงเลยครับ จับไปนี่โอ้โห
แพทน้องแพทเล่น
ไม่สบายแล้วมั้งจับไปตัวร้อนเลย
เป็นไข้
อะไรอะไรเบิ้ลตุ๊กตาจับไปนี่โอ้โหอะไรวะ
ไข้ขึ้นเนี่ย
คือเขาแสดงเก่งไงครับแล้วก็โอ้โหจับไปนี่โอ้โหออร่าเปล่งปลั่ง คนนี้ก็น้องใหม่มาแรงก็เลยยังสับสน
เขาพูดถึงบทในเรื่องคุณมาคิดอะไรจริงจังคนนี้น้องใหม่คนนั้น
นี่ตอบชีวิตส่วนตัว
มาตอบเรื่องส่วนตัวอย่างนี้ได้ไงกัน
ไปเรื่องเด็ดเย็นนี้เอามาจัดออกเลย
คือยังบอกไม่ได้ครับเพราะว่าอันนี้คือเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นแฟนกำลังติดตามว่ากรเนี่ยจะคู่ใคร
ต้องให้ลุ้นกัน
ครับผม
แต่ว่าโอ้โหถ้าคู่แพทก็สนุกเหมือนกันเพราะทางแพทคุณพ่อคุณแม่เขาไม่ยอมเลย
ครับ
ค่ะ
อันเรื่องจริงหรือในเรื่องครับ
โอ้โหผมบอกแล้ว
ในเรื่องครับในเรื่อง
ในเรื่องใช่ไหม
ครับผม
เอาตกลงว่าคุณจะพูดบ้างไหม
ครับ
เล่นเป็นอะไรยังไงครับ
ครับรับบทเป็นเมฆครับเป็นทาสคนสนิทของคุณแก้วครับก็ เป็นคนที่รักคุณแก้วมากครับแล้วก็ซื่อสัตย์กับคุณแก้วแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้เผยความรู้สึกให้คุณแก้วรู้ว่าเราเนี่ยรักคุณแก้วครับ
ในเรื่องมีความสามารถพิเศษครับ
อะไรฮะ
ขยับอกได้
ไม่ใช่พูดไปอย่างนี้มันต้องลอง ขยับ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 
ทำไมเอาให้จบต่ำดิให้จบต่ำ
ขยับทีมงานจะขยับไปทางนี้เล็กน้อยขยับไปทางนี้ขยับไปทางนี้
ขยับแค่นี้ธรรมดาดูโบขยับบ้างดีกว่า
เป็นผู้หญิง
ครับผมนะพี่ปอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ห้องส่งเราไม่ได้ใจ
เดี๋ยวแล้วเสร็จแล้วตรงนี้ก็
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
จะพูดอะไรต่อไม่มีแล้ว
ไม่ถ้าจะซื้อเวลาไปซื้อเอง
คำถามมันก็ผ่านไปทางนู้นเลย
เอามาถึงเพลงแล้วไง
โอเคโอเค
หรือว่าพอจะซื้อเวลา
ไม่เป็นไร
ปล่อยขยับไปด้านหลังนิดนึงครับผมขยับขึ้นไปด้านหลังเลยนะฮะ
หมดแล้วผม
ไปไกลๆเลยพระเอกนางเอกมานี่พระเอกนางเอกมานี่
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวใจ
นี่มาแต่ 7:30 อะพี่
พี่ชัดเจนมาก
นี่นิยายสองหัวใจมาฝาก
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวค่อยฟังเดี๋ยวค่อย
เดินมานี่เดินมานี่คู่นี้เดินมานี่เดินมานี่ โอปอร้องเพลงประกอบอีกเพลงหนึ่ง ของละครเรื่องนี้
ครับผม
เป็นยังไงชื่อเพลง
มีนิยาย
เพลงเหตุผลของคนไม่ดีครับ
เหตุผลของคนไม่ดี
ครับ
ร้องยากไหม
ยากมากเลยครับตอนที่ได้ฟังเพลงฟัง demo ตอนแรกก็มันค่อนข้างสูงแล้วก็ ใช้อารมณ์ เศร้าเยอะเหมือนกันครับ
นึกภาพออกไหมตอนที่เราร้องอัดเสียงเนี่ยว่าละครคู่นี้ค่อนจะมาเป็นยังไง
ก็ออกลางๆนะครับพี่ยุทธก็ รู้สึกว่าพระเอกจะรักนางเอกแต่ว่าก็ไม่ได้พูดเป็นความรู้สึกลึกๆที่แบบ เขาแสดงออกไปอีกอย่างหนึ่งครับคืออาจจะร้ายกับนางเอกบ้างนู่นนี่นั่นแต่แบบว่าจริงๆแล้วลึกๆเขาก็มีเหตุผล ก็คือว่าเขาก็รักนางเอก
นะฮะอยากฟังละพร้อมไหม
พร้อมครับผม
ชื่อเพลงอะไรนะ
เหตุผลของคนไม่ดีครับ
เหตุผลของคนไม่ดี
เกะกะไหมนักแสดงเกะกะไหม
เนื่องจากเวลาเราจำกัด
ถ้าเกะกะเดี๋ยวเอานักแสดงแช่ตู้เย็นก่อน
เนื่องจากเวลาเราจำกัด
ความรู้สึกของพอแล้ว
ใช่ไม่ใช่บอย
ส่งนิดเดียวเองเนื่องจากเวลาจำกัด โอปอคงไม่รบกวนสมาธินะ
ได้ครับ
เดี๋ยวร้องไปท่านผู้ชมเรียกร้องผมมามากมาย SMS ขึ้นให้ดูไม่ทันทีเดียวขอภาพฟินๆของคู่นี้ระหว่างที่ฟังเพลงภาพจะจับสองอารมณ์นี้เลย เอาฟินๆตลอดทั้งเพลงโอ้เพื่ออา
ได้ครับอาครับ
แล้วเรื่องกางเกงยีนเดี๋ยวอาดูแลให้
ได้ครับ
เขาทำกางเกงยีนขายฮะ
ครับอา
โอเคตามนั้นไหม
มืออาแน่นมากครับผม
เอาถ้าพร้อมเหตุผลของคนไม่ดีเชิญครับ
อาจเหมือนฉันเป็นคน ว่าไม่ฟังเสียงเธอ ยิ่งห้ามยิ่งทำเสมอไม่มีเหตุผลและเอาแต่ใจ ก็รู้ไม่พอใจ แต่เธอรู้ไหมที่ฉันทำไป เพราะว่าคำคำเดียวคือรักเธอ เหตุผล จากคนที่ไม่ดีของเธอมันเพียงพอที่จะหยุดเหนี่ยวใจเธอให้อยู่กับฉันไหม อยากให้เธอเข้าใจ เหตุผลจากคนที่รักเธอมากไป มีความหมายมากพอใช่ไหม บอกคนนั้นรักมากเกินตัดใจ จนไม่อาจจะเสียเธอไปได้เลย สิ่งที่ฉันทำไปหลายคนคงไม่เข้าใจ ที่ห่วงใครๆต่อใครที่มาใกล้ชิดเธอจนมากไป ก็รู้ไม่พอใจ แต่เธอรู้ไหมที่ฉันทำไป เพราะว่าคำคำเดียวคือรักเธอ เหตุผล จากคนที่ไม่ดีของเธอมันเพียงพอที่จะหยุดเหนี่ยวใจเธอให้อยู่กับฉันไหม อยากให้เธอเข้าใจ เหตุผล จากคนที่รักเธอมากไป มีความหมายมากพอใช่ ไหม ก็คนนั้นรักมากเกินตัดใจ จนไม่อาจจะเสียเธอไปได้เลย เหตุผล จากคนที่ไม่ดีของเธอมันเพียงพอที่จะหยุดเหนี่ยวใจเธอให้อยู่กับฉันไหม อยากให้เธอเข้าใจ เหตุผล จากคนที่รักเธอมากไป มีความหมายมากพอใช่ไหม ก็คนมันรักมากเกินตัดใจ จึงไม่อาจจะเสียเธอไปได้เลย ก็คนมันรักมากเกินตัดใจ จนไม่อาจจะเสีย เธอไปได้เลย
นี่นักร้องคู่บุญพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ของเรานะครับร้องค่อนข้างบ่อยอยู่เหมือนกัน
เป็นเพลงที่สองแล้วครับ
เป็นเพลงที่สองนะมีอีกหลายเพลงตามมาใช่ไหม
คิดว่านะครับขอให้เป็นอย่างนั้นครับ
ขอให้เป็นอย่างนั้นไม่เล่นละครอ่ะ
โอ้โห ไม่ได้รออะไรขนาดนั้นครับ
ไม่เล่นได้อยากเล่นไหม
จริงเหรอครับอยากครับ
อยากเล่นบอกผู้จัดดูอยู่
นี่บอกได้เลยว่าเราเล่นได้อยู่แล้ว
บทอะไร
ถ้าหนังหน้าอย่างฟอยเล่นได้เราต้องเล่นได้
โอ้ย ฟอยเอาแล้วไง น้องเอง
โอเค
ไว้เล่นละคร
ขอบคุณครับ
นะฝากตัวกับผู้จัดได้เลย
ครับ ก็ ขอบคุณพี่ก้องปิยะขอบคุณพี่หนึ่งณรงค์วิทย์นะครับ ขอบคุณ
ฝากกับผู้จัดรายใหม่ๆเผื่อเขาเอาเล่นเป็นละคร
โทษทีผมมันบังหน้า
ไอ้ฟอย นี่ไง ก็ฟอยยังเล่นได้ไม่มีใครเล่นไม่ได้แล้ว
ฝากพี่ก้องด้วยนะ
ได้ครับ
นะว่างๆช่วยเอา โถเอาลิ้นออกจากปากพี่ก้องด้วย
นี่ไง อ่ะเยี่ยมมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
นะฮะแล้ววงอะไรนะ เขาจะเรียกเขาว่าโคมระยะกลับมา นี่มีหนังสือไปเปิดตัวกันเมื่อวันก่อน
ใช่ครับ
สองหัวใจนี้เพื่อเธอ
ใช่ค่ะ
นี่คือ แต่งขึ้นมาหลังจากบทละครใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
คือไม่ใช่เป็นนิยายที่เขียนก่อนแล้วมาทำเป็นละคร
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
แต่เป็นละคร
แล้วค่อยมาทำ
ปกติในละครเนี่ยเขาจะนำมาจากนวนิยายแต่ว่าอันนี้เป็นละครก่อนแล้วจึงมาทำเป็นนวนิยายหนังสือเล่มนี้
และ เปิดตัวแล้วรายได้ในส่วนของคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเป็นการกุศลด้วย
ใช่ครับหลังจากหักค่าใช้จ่ายก็จะมอบให้โรงเรียนพระดาบสครับ
แล้วก็มูลนิธิรามาด้วยค่ะ
อ้าวนะฮะมีอยู่10 เล่ม มอบให้ท่านผู้ชมดีไหม
ได้ครับ
ค่ะ
ดูเสียงอ่อน
ๆแต่จริงๆแล้วคือเราจะเปิดขายวันที่9ครับแต่ตอนนี้มาเปิดขายวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกครับ
อ๋อมีงานตลาดนัด
ใช่
ใช่ครับแล้วก็ซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปทั่วประเทศเลยครับแล้วก็รายได้ทั้งหมดก็ช่วย
ตกลง10 เล่มหรือเปล่าทีมงานยกมือด่วนเลย ใช่ไหมฮะเอา10 เล่ม ตั้งคำถาม
โอ้ตั้งคำถามเลยตั้งเองเลย
ตั้งคำถามมา
เอาให้เกี่ยวกับละครหน่อยนะครับสำหรับแฟนๆละคร
เอาแบบยากที่สุดเลยฮะ
ยากที่สุดยากที่สุด
character โอมี กี่ character
โอ้โหกี่ character
แล้วมี character อะไรบ้างฮะ
โอ้โหตายแล้ว
มันง่ายไปไหม
ง่ายไปฮะ
เอางี้ตัวละครที่มายืนอยู่ในรายการวันนี้ทั้งหมดชื่ออะไรบ้าง
โอ้โห
กว่าจะตอบคำถามกันจบ
ง่ายง่ายคนดูเขารู้อยู่แล้วครับ
เที่ยง
ถ้าคนดูรู้อยู่
เอาไหม
ได้ แล้วแต่พี่เลย
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน มี พระเอกกับนางเอกเนี่ยนะฮะ ชื่อในอดีตแล้วก็ชื่อในปัจจุบัน ชื่ออะไรบ้างจะต้องตอบ4คำตอบถูกไหม
ใช่ครับ
4คำตอบนะฮะ
4คำตอบครับ
เบอร์โทรศัพท์ขึ้นหน้าจอแล้วล่ะอ่ะวันนี้เรียบร้อยนะหนังสือเล่มนี้
ครับ
ส่วนแจ็คเก็ตยีนได้จำไหมพี่
เดี๋ยว
ไม่อะไรพี่ตรงอะไรกางเกงยีนเมื่อกี้กางเกงยีนอะไร
เขาทำทั้งแจ็คเก็ตแล้วมีกางเกงด้วยไง
ไม่เสื้อเขาไม่ได้แจ็คเก็ตเป็นเสื้อแล้วก็มีหมวกเป็นแบรนด์ของเขาเองเนี่ยเราไม่สืบให้ดีอ่ะ ไม่สนิทแล้วก็ไปพูดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเอามาหมดครับเดี๋ยวเอามาให้หมดเลยครับ
ทีหลังสนิทก่อนถามว่าโอ้ถามอะไรโอ้ยดีแล้วค่อยพูดไม่สนิทแล้วจะไปพูด
เวลาหมดละเวลาหมดละขอดนตรีแบบซาบซึ้ง คือคู่นี้
ไม่น้อยใจ
ของเลยจะเอาเสื้อไหมเอาเสื้อไหม
เอาสิ
เอาไหมเสื้อโยนไปแล้ว
เอา
ไม่เอาก็ไม่ต้องให้แล้ววันนี้กวนตลอด
ขอโทษ น้องขอโทษ
งั้นไม่ต้องเอา
เอาสิแหมพี่สันลูกสาวซื้อมาจากอังกฤษ
เอาไหม
เอาดิ ขอบคุณครับ
เราเงียบ นะฮะ ขอฟินๆเลยขอฟินๆ
ครับ
เล่นละครอะไรปิดท้ายรายการสักเล็กน้อยมีการเล่นละครอะไรกันเล็กน้อยไหมมีไหม
มีครับ
พวกเราพร้อมไหม
มาแล้วก็
มาแล้วเราเลยฮะ เราจะไปอยู่ตรงไหนกันมันแน่นห้องส่งแล้วเกินเนี่ยแทบจะไปไหนไม่ได้เลยนะฮะ
วิ่งเข้าใช่ไหม
มา
เอาเฮ้ย ถ้าใส่
ห้องส่ง มันดูวิ่งไปวิ่งมา
จะไปไหนดีวะเฮ้ย
5 4 3 2 action
ขอบใจนะเมฆ
ขอรับ
คุณนัน
ไอ้เมฆ เอ็งกล้าดีอย่างไรมันจับถูกเนื้อต้องตัวคุณแก้วของข้า
ขอโทษขอรับคุณหลวง
เอ็งนี่มัน
คุณหลวงอย่าทำเมฆ
ขอโทษให้กับผมด้วยครับขอรับคุณหลวง
อย่าคุณหลวงอย่าทำเมฆ
เอียน อีเย็น
ใครวะ
อีเย็น
อ๋ออีเย็นเหรอ เจ้าค่ะ มีอะไรเย็นรับท่านเหรอเจ้าค่ะ
อีเย็น
เจ้าค่ะ
เอ็งเอาตัวอะไรติดหัวมา
ท่านคุณไม่อำเย็นนะคะ
อีเย็น
เจ้าค่ะ
เอาตัวไอ้เมฆไปโบย
ได้เจ้าค่ะ
เอาหางกระเบนไปเคี่ยนมันเด็ดบัดเดี๋ยวนี้
โอ้
ขอโทษขอรับคุณหลวง
เมฆเมฆมาเมฆมา
เมฆ
เมฆมา
ไป ไอ้นี่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง
รู้
แก้วของพี่
เฮ้ยเกิดเหตุอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ย เกิดเหตุอะไรขึ้นอ่ะไหนอ่ะเฮ้ยเกิดเหตุไอ้ก้อน
ฮะ
เฮ้ยเกิดเหตุอะไรเมื่อกี้เสียงใครโวยวาย
เกล นี่ใครอ่ะ
กระผมหลวงวรงค์ฤทธิรอนครับ
ใครไว้ปู่ เดี๋ยวเราไม่ได้ซ้อมมันอย่างนี้นี่ มันต้องจบตอนที่เรามาห้ามแล้วจบเนี่ย
ไม่เอาเหรอ
ไม่มันหาตั้งแต่อีเย็นมาแล้วล่ะ
เอาเหรอ
โอ้โหอีเย็นกระดึบกระดึบกระดึบไม่ขึ้นละ
เอาเป็นว่าสองหัวใจนี้เพื่อเธอนะทุกวันพุธพฤหัสบดีทางช่อง3นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะฮะทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จากคนที่ไม่ดีของเธอมันเพียงพอที่จะหยุด ใจเธอให้อยู่กับฉันไหม อยากให้เธอเข้าใจ เหตุผล จากคนที่รักเธอมากไป มีความหมายมากพอใช่ ต่อคนนั้นรักมากเกินแต่ใจ